สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด สะเทือนถึงรัฐบาลประยุทธ์ จับตารอยร้าวในรัฐบาล หลังประชาธิปัตย์ถูกพลังประชารัฐล้มแชมป์ คว้าชัยเลือกตั้งซ่อมสสเขตสามนครศรีธรรมราช โดยเมื่อวันที่ แปด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจบการเลือกตั้งซ่อมสสเขตที่สาม จังหวัดนครศรีธรรมราช ในสี่อำเภอ คือชะอวด จุฬาภรณ์ เฉลิมพระเกียรติ และพระพรหม เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา โดยผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการปรากฏว่านายอาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณ ผู้สมัครรับเลือกตั้งจากพรรคพลังประชารัฐเป็นผู้ชนะ โดยได้คะแนนรวม สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหนึ่ง คะแนน ชนะนายพงศิน เสนพงศ์ ผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งเป็นน้องชายของนายเทพไทยเสนพงศ์ อดีตสสในเขตนี้ที่ถูกศาลสั่งพ้นจากตำแหน่ง โดยได้คะแนน สี่หมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบสอง คะแนน ห่างกัน สี่พันหกสิบเก้า คะแนน ส่วนนายสราวุฒิสุวรรณรัตน์ ผู้สมัครจากพรรคกล้าได้ไปกว่า หกพัน คะแนน และนายอภิรัตน์ รัตนพันธ์ จากพรรคเสรีรวมไทย ได้ไปกว่า สองพัน คะแนน หลังทราบผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะ รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้กล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับนายอาญาสิทธิ์ ผู้สมัครของพรรค ทำให้พรรคมีสสนครศรีธรรมราช เพิ่มเป็น สี่ คน สำหรับการเลือกตั้งซ่อมในครั้งนี้ถือเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของพรรคพลังประชารัฐ ที่พี่น้องประชาชนได้มอบคะแนนเสียงเลือกตั้งให้ตัวแทนของพรรคเข้าไปทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎร ทั้งนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้ฝากขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคน ที่มอบความไว้วางใจให้ตัวแทนของพรรคทำงานพัฒนาประเทศ และแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ร้อยเอกธรรมนัสกล่าว ขณะที่นายอาญาสิทธิ์ได้กล่าวว่า ผลการเลือกตั้งเป็นมติของพี่น้องประชาชน ต่อจากนี้มีหน้าที่ที่จะต้องทำตามที่ได้รับมอบหมาย ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคน หลังจากการเลือกตั้งซ่อมสสในครั้งนี้จะจบแล้วจบเลยหรือจะมีการเอาคืนหรือไม่ ทำให้หลายฝ่ายจับตามองถึงความเป็นเอกภาพในพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่ ในระยะเวลาของรัฐบาลที่เหลือกว่า สอง ปี โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น เจ็บปวดไหมล่ะ แต่จะทำอะไรได้ ในเมื่อไม่มีจุดยืน หวังแต่ตีกินกระแสแต่นับวันราคาต่ำลง จึงเป็นได้แค่ลูกไล่เขา เลือดกลืนทุกวันระวังจะหมดตัวนะประชาธิปัตย์ แมลงสาบโดนหมาเน่าแย่งพื้นที่แต่แมลงสาบทำอะไรไม่ได้เพราะต้องอาศัยบารมีเขาช่วงนี้ทหารเป็นใหญ่ ทำชั่วเท่าไหร่ก็รอด ขอแค่เลียเก่ง ฆ่าคนตายขายยาบ้าค้าไอซ์ อยู่กับรัฐบาลนี้รอดหมด อัปรีถิ่นกาขาวคนเลวเรืองอำนาจ พรรคเก่าแก่ไม่เคยถูกยุบ กลายเป็นตกที่นั่งลำบากเพราะไม่มีจุดยืนทางการเมือง ความเชื่อมั่นและศรัทธาของชาวบ้านหายไป ครั้งต่อไปไม่ต่างจากพรรคชาติไทยพัฒนา อาศัยกล้วยเล็กๆน้อยๆ สนับสนุนพรรคใหญ่เพื่อเป็นรัฐบาล ควรถอนตัวออกมาจากการพายเรือให้โจรนั่ง ก็ยังพอมีโอกาสเรียกคะแนนสงสารจากประชาชนคนไทยได้ ในโอกาสหน้านะ ตายคานกหวีดประชาธิปัตย์แมลงสาบที่เรียกเผด็จการเข้ามาสุดท้าย ตัวเองกำลังจะกลายเป็นพรรคที่สูญพันธุ์ บอกได้คำเดียวว่าสมน้ำหน้า ถ้าหลายพรรคไม่ร่วมมือกันขับเคลื่อนแก้รัฐธรรมนูญโดนกินรวบแน่ๆ ประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยก็ไม่เว้นหรอกนะ นโยบายประชานิยมประชาชนบางส่วนชอบมาก พลังประชารัฐจะเจาะทุกพื้นที่อย่านิ่งนอนใจกันนะ ใกล้สิ้นชื่อพรรคที่เก่าแก่ที่สุดแล้ว โดนพลังประชารัฐกลืนที่หมดแล้ว เรียกกันออกมานัก เลือกตั้งครั้งหน้าเตรียมตัวหายไปทั้งพรรคแน่ โควต้ารัฐมนตรีก็คงจะไม่ได้หรอกนะ งานเข้าประชาธิปัตย์ เกมพลิก พลังประชารัฐ คว่ำประชาธิปัตย์ ชนะเลือกตั้งซ่อมนครศรีธรรมราช เฉือนน้องเทพไทย คว้าเก้าอี้สสเพิ่ม โดยเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้งซ่อมสสเขตที่ สาม นครศรีธรรมราช ในพื้นที่ สี่ อำเภอประกอบด้วย อำเภอชะอวด จุฬาภรณ์ เฉลิมพระเกียรติ และอำเภอพระพรหม ซึ่งมีหน่วยเลือกตั้ง สองร้อยหกสิบสอง หน่วย มีจำนวนครัวเรือน ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบสอง ครัวเรือน จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ชาย เจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบสาม คน หญิง เจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบสี่ คน รวม หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด คน มีผู้สมัคร สี่ คน หมายเลขหนึ่ง นายสราวุธ สุวรรณรัตน์ จากพรรคกล้า หมายเลขสอง นายอภิรัตน์ รัตนพันธ์ จากพรรคเสรีรวมไทย หมายเลขสาม นายพงศิน เสนพงศ์ จากพรรคประชาธิปัตย์ และหมายเลขสี่ นายอาญาสิทธิ์ ศรีสุวรรณจากพรรคพลังประชารัฐ ภายหลังการปิดหีบเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยต่างปิดกั้นบริเวณห้ามเข้า เฉพาะบริเวณรอบนอกยังคงมีประชาชนต่างมายืนฟังการนับคะแนนจากหน่วยเลือกตั้ง ส่วนผลการนับคะแนนเลือกตั้งซ่อมสสนครศรีธรรมราชเขตที่สามอย่างไม่เป็นทางการ รายงานมาแล้ว สองร้อยสี่สิบเอ็ด หน่วย จากทั้งหมด สองร้อยหกสิบสอง หน่วย หนึ่ง ลำดับที่หนึ่ง เบอร์สี่ นายอาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณ พรรคพลังประชารัฐ ได้ สี่หมื่นสี่พันสามร้อยหก คะแนน สอง ลำดับที่สอง เบอร์สาม นายพงศินเสนพงศ์ พรรคประชาธิปัตย์ ได้ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด คะแนน สาม ลำดับที่สาม เบอร์หนึ่ง นายสราวุธ สุวรรณรัตน์ พรรคกล้า ได้ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบสอง คะแนน สี่ ลำดับที่สี่ เบอร์สอง ว่าที่ร้อยตรีอภิรัตน์ รัตนพันธ์ พรรคเสรีรวมไทย ได้ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ด คะแนน ซึ่งล่าสุดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้กล่าวภายหลังทราบผลการเลือกตั้งซ่อมสสเขตที่สาม นครศรีธรรมราชอย่างไม่เป็นทางการ โดยนายอาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณผู้สมัครรับเลือกตั้งซ่อมเขตสาม จังหวัดนครศรีธรรมราช พรรคพลังประชารัฐชนะการเลือกตั้งด้วยคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าการเลือกตั้งซ่อมในครั้งนี้ถือเป็นการชนะที่ยิ่งใหญ่ของพรรคพลังประชารัฐที่พี่น้องประชาชนได้มอบคะแนนเสียงเลือกตั้งให้ตัวแทนของพรรคเข้าไปทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎร พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้ฝากขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนที่มอบความไว้วางใจให้ตัวแทนของพรรคทำงานพัฒนาประเทศและแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ด้านนายสัณหพจน์สุขศรีเมืองรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐในฐานะผู้ประสานงานการเลือกตั้งซ่อมเขตสามนครศรีธรรมราชได้กล่าวว่าขอขอบคุณทุกคะแนนเสียงของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขตสี่อำเภอ อำเภอชะอวด อำเภอพระพรหม อำเภอจุฬาภรณ์ และอำเภอเฉลิมพระเกียรติที่มอบความไว้วางใจให้กับผู้สมัครของพรรค โดยยุทธศาสตร์คนละครึ่งที่ใช้ในการหาเสียงในครั้งนี้ทำให้พรรคมีตัวแทนทั้งสี่เขตจากแปดเขตของจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งจะทำหน้าที่ประสานทำงานร่วมกันเพื่อนำนโยบายจากรัฐบาลมาช่วยเหลือและพัฒนาพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชและเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าการที่พี่น้องประชาชนไว้วางใจเลือกตัวแทนของพรรคในครั้งนี้เนื่องจากผลงานของรัฐบาลในช่วงเวลาสองปีที่ผ่านมาสามารถจับต้องได้และจากนี้ต่อไปสสจังหวัดนครศรีธรรมราชของพรรคทั้งสี่คนจะทำหน้าที่ผู้แทนของพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่เต็มความสามารถโดยมีเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนชาวนครศรีธรรมราชมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่าอดีตผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับการเลือกตั้งซ่อมในครั้งนี้พรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลได้ส่งผู้สมัครลงชิงชัยเช่นกันคือนายพงศินเสนพงศ์น้องชายนายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสเขตสามโดยจากการเลือกตั้งซ่อมในครั้งนี้ทำให้ ต้องจับตาถึงความสัมพันธ์ในการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์และพรรคพลังประชารัฐจากนี้ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น พลังประชารัฐและขี้หมาผมขอเลือกขี้หมาเพราะว่าขี้หมาเหม็นแค่สามวันก็หายแล้วแต่ประชารัฐเหม็นสี่ปีเผลอๆนานกว่านั้นเนื่องจากสืบทอดอำนาจอาจจะยี่สิบปีกว่าจะหายเหม็นนะ เชื่อได้เลยอีกหน่อยพรรคประชาธิปัตย์จะต้องสูญพันธุ์แน่ๆเพราะเป็นพรรคการเมืองที่ไม่มีจุดยืนที่แน่นอน ตามคาดถ้าเป็นหวยผมคงถูกรางวัลที่หนึ่งไปแล้วนะ อย่าดีใจไปพวกที่เลือกก็หวังแค่เศษเงิน สองร้อยถึงสามร้อย ต่อเดือนแทนที่จะพัฒนาให้ไปไกลกว่านี้บอกตรงๆนะคนมีหนี้เยอะไม่ใช่ไม่ทำงานทำการแต่มันไม่มีอะไรที่กระตุ้นเศรษฐกิจถ้ามองย้อนคิดดูโครงการรัฐบาลแต่ละอย่างโคตรจะวุ่นวายไม่นานก็พากันอดตายนะครับประชาธิปัตย์อย่าไปสงสัยว่าทำไมถึงแพ้ก็พรรคกล้าของกรส่งแข่งด้วยก็เท่ากับคะแนนประชาธิปัตย์เดิมถูกแบ่งออกเป็นสองทางคู่แข่งจากพลังประชารัฐเดิมที่มาอันดับสองเมื่อเลือกตั้งใหญ่ก็เข้าป้ายอย่างไม่ต้องสงสัย หรือว่ากล้วยพลังประชารัฐจะลูกใหญ่กว่านะ ประชาธิปัตย์สูญพันธุ์แน่โดนพลังประชารัฐเหยียบซะจมเลย เป่านกหวีดแทบเป็นแทบตายหมาคาบไปแดกซะงั้น ขนาดฐานแน่นขนาดนี้ก็ยังแพ้สมัยก่อนประชาธิปัตย์ส่งเสาไฟลงยังได้เลยภาคใต้นี้ขนาดฐานลืมเทพไทยแท้ๆนะเนี่ย ผลของการทรยศประชาชนพายเรือให้โจรนั่งโดนโจรตลบหลังแล้วเวรกรรมจริงๆขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด มติชนขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี